ญาญ่า อุรัสยา เขินตัวบิด หลังเปิดสำนวนความรักที่มีต่อณเดชน์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตอนนี้ลุ้นเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันตัวโก่ง สำหรับคู่ของณเดชน์ คูกิมิยะ ญาญ่า อุรัสยา ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ควงแขนกันไปออกรายการสามแซ่บ และณเดชน์ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานผ่านรายการว่า ผมเองก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกัน วันที่เราขอเขาหรือแต่งงานกับเขาคือจริงๆ ก็บอกแหละว่าคนนี้แหละครับ งานนี้บอกเลยว่า ญาญ่าเองก็เขินหนักมาก ถึงขั้นลั่นคำว่า โอ้ มาย ก็อด ออกมาเลย โดยเมื่อวานที่ผ่านมา เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ญาญ่าได้ออกงานอีเวนต์และให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงนิยามความรักในตอนนี้ว่าเราอยู่ในหน้าเดียวกัน ซึ่งคำนี้หมายถึงภาษาอังกฤษที่แปลว่า We are on the same page นั่นเอง